วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 15 มกราคม 2567 เรามาดูเรื่องของวินัยต่อ เราจบเล่มที่ 5 แล้ว นะ ต่อไปเราขึ้นวินัยปิฎกเล่มที่ 6 เล่มที่ 6 ก็ ที่ชื่อว่าจุลวรรค ภาค 1 ส่วนเล่มที่ 7 ก็เป็นจุลวรรคภาค 2 ซึ่ง ในบางประเทศจุลวรรคเนี่ย เขารวมกันเป็นเล่มเดียวไม่มีภาค 1 ภาค 2 เล่มก็จะหนาหน่อย ของเราก็ซอยเล่มออก ให้เป็น2 part หรือ2ส่วน ก็จึงมีภาค 1 ภาค 2 ก็ หลักๆเป็น ช่วงแรกนะ ข้อที่ 1 เป็นเรื่องของกรรมคันธกะว่าด้วยเรื่องการ ทำกรรมของ เหล่าภิกษุหรือเหล่าสงฆ์ กรรมในที่นี้ก็จะเป็นการลงโทษภิกษุผู้ประพฤติ ผิด ในบางกรณีในบางประเด็น ซึ่งพวกเราอาจจะ ไม่จำเป็นต้อง ทำความเข้าใจก็ได้ แต่จะยก ที่มาของเรื่องให้พวกเราได้ทราบว่า ในครั้งพุทธกาลในสมัยที่พระผู้มีพระภาคยังทรงพระชนอยู่ ในขณะที่หมู่สงฆ์ส่วนใหญ่เป็นผู้ประพฤติดีปฏิบัติเรียบร้อย ก็ยังมีภิกษุบางกลุ่มมี ภิกษุบางรูปบางองค์บางท่าน ก็เป็นผู้ประพฤติไม่อยู่ในร่องในรอยไม่ประพฤติตามธรรมตามวินัยเหมือนกัน ดังนั้นในปัจจุบันเมื่อเราเจอภิกษุที่ประพฤติปฏิบัติไม่ถูกต้องไม่เหมาะสม ให้เรามองว่าเป็นเรื่องธรรมดา อย่าไปเกิดอกุศลเพราะเรื่องนี้ แต่เราต้องมีปัญญาว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะแก้ไขอย่างไรเพื่อ ไม่ให้กระทบกับภิกษุผู้ที่ท่านปฏิบัติดีไม่กระทบกับ ความเลื่อมใสของคนที่ยัง ไม่เลื่อมใส หรือความเลื่อมใสของคนที่เลื่อมใสอยู่แล้ว ไม่งั้นคนที่ไม่เลื่อมใสก็จะไม่เลื่อมใส ส่วนคนที่เลื่อมใสแล้วก็จะเสื่อมไป เพราะ ไปมองแค่ กลุ่มภิกษุที่ประพฤติไม่ดีแล้วก็ไปเหมารวมว่า ภิกษุทั้งหมดคณะสงฆ์ทั้งหมดก็คงจะเป็นอย่างนี้ บางคนก็อาจจะคิดอย่างนี้ได้ ดังนั้นหน้าที่เราคือทำอย่างไรเราจะ ช่วยกันแก้ไขแล้วก็รักษาไว้ซึ่ง ข้อปฏิบัติอันดีของ หมู่ภิกษุสงฆ์ ตัวอย่างเช่น สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่ พระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะคหบดี เขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้นภิกษุปัณฑุกะและโลหิกะ เป็นผู้ก่อความบาดหมาง ก่อการทะเลาะ ก่อการวิวาท ก่อความอื้อฉาว ก่ออธิกรณ์ในสงฆ์ด้วยตนเอง ได้เข้าไปหาพวกภิกษุอื่นที่ร่วมก่อความบาดหมาง ก่อการทะเลาะ ก่อการวิวาท ก่อความอื้อฉาว ก่ออธิกรณ์ในสงฆ์ด้วยกัน แล้วกล่าวอย่างนี้ว่า ท่านทั้งหลายผู้นั้นอย่าได้ชนะพวกท่าน พวกท่านจงโต้ตอบถ้อยคำให้แข็งแรง เพราะพวกท่านเป็นผู้ฉลาด เฉียบแหลม คงแก่เรียน และมีความสามารถกว่าเขา อย่ากลัวเขาเลย แม้พวกผมก็จักเป็นฝักฝ่ายของพวกท่าน ในครั้งพุทธกาลก็ยังมีภิกษุที่เป็นลักษณะ ศัพท์ปัจจุบันคือเป็นพวกเสี้ยม ทำภิกษุที่ไม่พอใจกัน ให้ยิ่ง ทะเลาะเบาะแว้งกันมากขึ้น อาตมาขอเรียกว่าตัวเสี้ยม เสี้ยมให้คนแตกกัน เสี้ยมให้ภิกษุแตกกัน กลายเป็นว่าไม่ใช่เพิ่งมีในยุคนี้ มีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล ตัวเองมีปัญหาไม่พอก็ยังไปเสี้ยมคนอื่นให้มีปัญหาด้วย สุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ด้วยวิธีนั้น ความบาดหมางที่ยังไม่เกิดก็เกิดขึ้น และที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความเพิ่มพูนแผ่กว้างออกไป ก็เลยทำให้พวกภิกษุที่เป็นผู้มักน้อยสันโดษมีความละอายมีความรังเกียจ เป็นผู้รักใคร่ต่อสิกขาก็เพ่งโทษติเตียนโพลธนา ก็จึงนำเรื่องนี้ไปแจ้งแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคก็ได้ประชุมสงฆ์สอบถาม แล้วก็ได้รับทราบว่าเป็นเรื่องจริง พระองค์ก็เลยตำหนิติเตียน เหล่าภิกษุที่ก่ออธิกรณ์เหล่านั้น พระองค์ก็กล่าวอีกว่า การกระทำของโมฆะบุรุษเหล่านั้น ไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใส ของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส หรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งขึ้นของชุมชน ที่เลื่อมใสแล้ว โดยที่แท้การกระทำของโมฆะบุรุษเหล่านั้น ย่อมเป็นไปเพื่อความไม่เลื่อมใส ของผู้ที่ยังไม่เลื่อมใส และเพื่อความเป็นอย่างอื่นของคนบางพวกที่เลื่อมใสแล้ว อย่างที่บอกพวกเราไปตอนต้นไงว่า คนที่ไม่เลื่อมใสก็ยิ่งไม่เลื่อมใส ไอ้พวกที่เลื่อมใสอยู่แล้วก็จะเสื่อม ทำอย่างไรเราจะ ช่วยกันแก้ไขประเด็นพวกนี้ จากนั้นพระองค์ก็ให้ทำการลงโทษด้วยการ ลงตัชชนียกรรม ทีนี้ตัชชนียกรรมหมายถึงอย่างไร เดิมอาตมาทรงจำว่า ทันบน ก็คือคาดโทษ แต่เดี๋ยวขอดูอีกที นะเผื่อตัวเองทรงจำมาผิด นะ ตัชชนียกรรมเขาบอกเป็นชื่อการลงโทษสถานหนึ่งตาม วินัยของสงฆ์ เป็นการลงโทษ ตามปฏิญญาก็คือลงโทษตามที่มีการยอมรับสารภาพ ก็คือให้ภิกษุผู้เป็นจำเลย ให้การ แล้วสงฆ์ก็ประกาศ ถอนสิทธิบางประการ จนกว่าจะกลับตัวได้ ใช้สำหรับภิกษุที่ทำความผิดไม่หนักแต่หลายเรื่อง เขาว่ากันอย่างนี้ แต่ในอีกที่หนึ่งบอกว่าตัชชนียกรรมก็คือกรรมอันสงฆ์พึงทำแก่ภิกษุ อันจะพึงขู่ ด้วยความที่จำคำว่าข่มขู่ก็เลยมองว่าคือทันบุญ โดยสงฆ์ ทำการตำหนิโทษภิกษุผู้ก่อความทะเลาะวิวาทก่ออธิกรณ์ขึ้นในสงฆ์ เช่นพวกผู้มีอาบัติมาก และ อยู่คลุกคลีกับคฤหัสถ์ในทางที่ไม่สมควร ทำผิดซ้ำๆซากๆนั่นแหละเขาเรียกว่าอาบัติมาก ทำผิดแล้วแก้ไขเสร็จก็ทำผิดใหม่ ก็เลยกลายเป็นว่า ทำไมความหมายของ ตัชชนียกรรมนี้ อีกที่หนึ่งก็บอกว่า กรรมอันสงฆ์พึงทำแก่ภิกษุอันจะพึงขู่ ก็ให้ความหมายเดียวกัน ก็เลยไม่เหมือนกัน ตัชชนียกรรมหมายถึงข่มไว้ด้วยการตำหนิโทษ อุเขปนิยกรรมก็คือตัดสิทธิ์ที่จะพึงได้บางอย่างใช่ ควรจะเป็นอุเขปนิยกรรมที่มีการตัดสิทธิ์ ไม่ใช่ตัชชนียกรรม แสดงว่าใน เว็บไซต์นี้ไม่น่าจะตรงเพราะอุเขปนิยกรรมเราก็เพิ่ง ฟังไปเมื่อวานวันก่อน นะ วันก่อนๆนั่นแหละ ที่ว่าสิทธิ์บางประการที่สงฆ์จะให้สงฆ์ก็ไม่ได้ให้ นั่นคืออุเขปนิยกรรมหรือที่เรียกว่ายกวัดหรือวัตละนั่นเอง นะก็คือสิ่งที่ควรได้ก็ยกออกไปเสียนะไม่ควรได้ ถึงเรียกว่ายกวัด ก็ไม่เป็นไร อีกที่หนึ่งบอกว่ากรรมอันสงฆ์พึงทำแก่ภิกษุอันจะพึงขู่คือปรามให้เข็ดหลาบหรือขนาบให้เกรงกลัว ข่มไว้ด้วยการตำหนิโทษ นี่คือตัชชนียกรรม ก็เป็นไปได้ว่า น่าจะหมายถึงนี่แหละ น่าจะคล้ายๆทันบน ซึ่งความประพฤติที่ไม่เหมาะสมที่สามารถลงตัชชนียกรรมได้ มี3ข้อคือ ก่อความทะเลาะก่อความบาดหมางก่อวิวาท มีอาบัติมากมีมารยาทไม่สมควรแล้วก็คลุกคลีกับคฤหัสถ์ไม่สมควร พระผู้มีพระภาค จากนั้นก็ให้วิธีการลง ตัชชนียกรรมเอาไว้ว่า ถ้าจะลงโทษด้วยการทำตัชชนียกรรมเนี่ย จะต้องทำอย่างไรบ้างก็คือมี การสวดประกาศ ให้ทรงทราบ และก่อนจะลงโทษก็คือ ขั้นแรก ให้โจทย์ภิกษุผู้ ก่อเรื่องนั้นก่อน พอโจทย์เสร็จแล้วก็ต้องให้ภิกษุเหล่านั้นให้การเสร็จแล้วก็ปรับอาบัติ สังเกตว่าในกระบวนการลงโทษทางสงฆ์ จะคล้ายๆกับการ สอบสวน ในชั้นเจ้าพนักงานหรือ การสอบสวนในศาล ถูกโจทย์แล้วถูกกล่าวหาแล้ว ต้องมีการ มาให้การหรือให้ปากคำจะไม่ลงโทษโดยที่แบบว่าไม่ได้ให้การหรือไม่ได้ ชี้แจงไม่มี เสร็จแล้วพอให้การ ก็ปรับอาบัติเสร็จ ก็ประกาศให้สงฆ์ทราบด้วยยติจตุถกรรมวาจา เพื่อที่จะลงตัชชนียกรรม รายละเอียดพวกนี้ก็ให้เป็นหน้าที่ของเราภิกษุละกัน แต่ให้เรารู้กระบวนการทางสงฆ์ว่าเวลามีเรื่องราวเกิดขึ้น ต้องมีการไต่สวนต้องมีการสืบพยานโจทก์พยานจำเลยอะไรประมาณนี้ ก็พูดให้พวกเราพอมองเห็นภาพ ใช้ศัพท์ที่เป็นปัจจุบันหน่อย เราจะได้ พอนึกออก อย่างเช่นลักษณะที่ไม่เป็นธรรมในการทำกรรมก็คือทำลับหลัง ไม่สอบถามก่อนแล้วทำ แล้วก็ ไม่ทำตามที่รับสารภาพ เขารับสารภาพอย่างหนึ่งแต่ก็ไปลงโทษอีกแบบหนึ่ง ไม่สอบถามด้วย ทำลับหลังด้วย ซึ่งพวกนี้ก็ ถ้าเราไปเจอเคสแบบนี้ โดยการที่ทำอะไรลับหลังนะไม่ปล่อยให้ ผู้ที่ เป็น คู่กรณีให้แก้ตัวแสดงว่ากรรมเนี้ย ไม่เป็นธรรมแล้วก็ ไม่เป็นวินัย ท่านบอกว่าเนี่ย เป็นกรรมไม่เป็นธรรมไม่เป็นวินัย ระงับแล้วไม่ดี อีกอันหนึ่งเช่นไม่โจทย์ก่อน ไม่ให้จำเลยให้การ ไม่ปรับอาบัติแล้วค่อยทำ แจ้งข้อกล่าวหาก็ไม่แจ้ง ไม่ให้เขาให้การ ด้วย เสร็จแล้วไม่ปรับอาบัติใดๆแต่ก็ลงมือทำไปแล้ว นี้ก็เป็นกรรมที่ไม่เป็นธรรมไม่เป็นวินัย ระงับแล้วไม่ดี เห็นไหมว่า ในข้อปฏิบัติของสงฆ์เอง ก็ เป็นตัวอย่างให้เราได้เอามา พินิจพิจารณาแล้วก็ปรับปรุง เอามาใช้กับ ชีวิตเราได้เอามาใช้กับหน่วยงานเราได้ และจะเห็นว่าระเบียบปฏิบัติหลายๆที่ก็จะเป็นอย่างนี้เวลาจะลงโทษอะไรกัน ซึ่งถ้าเป็นไปตาม พระผู้มีพระภาคให้หลักการเอาไว้จะต้องมีการ สอบสวนกันก่อน มีการให้แก้ตัวแก้ต่างให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ไม่ทำลับหลัง ไปมุบมิบมุบมิบทำนะไปมุบมิบมุบมิบ พูดเรื่องไม่ดี เรื่องของคนนั้นคนนี้ไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้โดยที่เจ้าตัวไม่ได้มีโอกาส แก้ต่างเลย อันนี้ก็เป็นกรรมที่ไม่เป็นธรรมไม่เป็นวินัย ก็ใช้ไม่ได้ แล้วก็มีอีกหลายอย่างนะแต่หลักๆก็ให้พวกเราได้ดูตรงนั้นนั่นแหละ มีทั้งหมด12หมวดนะ ส่วนกรรมที่เป็นธรรมก็คือ ทำต่อหน้าสอบถามก่อนแล้วค่อยทำแล้วก็ทำตามที่รับสารภาพ ซึ่ง อันนี้เรียกว่ากรรมเป็นธรรมเป็นวินัยระงับ ด้วยดีแล้ว อีกอันหนึ่งเช่นโจทก์ก่อน ให้จำเลยให้การก่อน ปรับอาบัติเรียบร้อยก่อน นี่ ก็ประมาณนี้ ภิกษุประกอบด้วยองค์3ประการเมื่อสงฆ์ต้องการพึงลงตัชชนียกรรม ก็มี3ประเภทคือ1ผู้ก่อความบาดหมางก่อการทะเลาะก่อการวิวาทก่อความอื้อฉาวก่ออธิกรณ์ในสงฆ์2เป็นพาลไม่ฉลาดมีอาบัติมากมีมารยาทไม่สมควร3อยู่คลุกคลีกับคฤหัสถ์ด้วยการคลุกคลีอันไม่สมควร นี่ก็คือ ลักษณะผู้ที่ สงฆ์จะลงตัชชนียกรรม แล้วก็มีอย่างอื่นอีกเช่นติเตียนพระพุทธติเตียนพระธรรมติเตียนพระสงฆ์ แล้วก็มีข้อปฏิบัติ18ข้อในการลงตัชนียกรรม คือ ไม่ให้อุปสมบทไม่ให้นิสัย ไม่พึงให้อุปสมบท หมายความว่าภิกษุผู้ที่ถูกลงตัชนียกรรม จะอุปสมบทกุลบุตรอื่นไม่ได้ ไม่พึงให้นิสัย ใครจะมาขออยู่ถือนิสัยก็ไม่ได้ ไม่พึงให้สามเณรอุปถาก ไม่พึงรับสมมุติเป็นผู้สั่งสอนภิกษุณี หรือถ้าได้รับสมมุติไว้แล้ว ก็ไม่ พึงสั่งสอนภิกษุณี ถูกสงฆ์ลงตัชนียกรรมเพราะอาบัติใด ห้ามทำอาบัตินั้นซ้ำ แล้วก็ห้าม ต้องอาบัติอื่นที่มีลักษณะแบบเดียวกัน หรือไม่ต้องอาบัติที่เลวทรามกว่านั้น และห้ามตำหนิติเตียนการกระทำกรรมนี้ ห้ามติเตียนภิกษุทั้งหลายผู้ทำตัชนียกรรม ไม่พึงห้ามอุโบสถแก่ภิกษุปกติ ไม่พึงห้ามปวารณาแก่ภิกษุปกติ ไม่พึงทำการไต่สวน ไม่พึงรับตำแหน่ง ไม่พึงยังภิกษุอื่นให้โอกาสไม่พึงโจทภิกษุอื่น ไม่พึงให้ภิกษุให้การ ไม่พึงช่วยภิกษุ ต่อภิกษุให้สู้อธิกรณ์กัน นี้คร่าวๆ เห็นไหมว่าสิทธิ์หลายอย่างถูกเพิกถอนด้วย นะนี่น่านะใน อันหนึ่งก็บอกว่าเพิกถอนสิทธิ์บางอย่าง นั่นนะ ดังนั้นเราก็ฟังไว้แล้วกันว่าเวลาลงตัชนียกรรมแก่ภิกษุไปแล้วภิกษุผู้ถูกลงตัชนียกรรม สิทธิบางอย่างก็ถูกระงับไป ก็มีอีกเยอะนะไม่เป็นไร อันนี้ก็คือเรื่องของตัชนียกรรม จากนั้นเมื่อถูกลงโทษแล้ว ถ้าคิดว่าตัวเองปฏิบัติได้ดีสำนึกผิด ก็ให้มา ขอต่อสงฆ์ว่าตอนนี้ สำนึกแล้วนะแล้วก็ประพฤติข้อปฏิบัติอย่างถูกต้องแล้ว ก็ขอให้สงฆ์ ระงับ การลงตัชนียกรรม เห็นไหมว่าการลงโทษไม่ได้จะลงโทษไปตลอด ก็ลงโทษไปสักระยะหนึ่งจนกว่าผู้ถูกลงโทษจะสำนึก สำนึกแล้วก็ต้องมาขอกระสงฆ์ พอขอกระสงฆ์แล้วสงฆ์ก็จะเป็นผู้พิจารณาอีกว่า ไอ้ที่บอกว่าสำนึกสำนึกจริงหรือเปล่าหรือปากบอกว่าสำนึกแต่ใจไม่ได้สำนึกหรือการกระทำไม่ได้สำนึก เพราะพอมา ขอให้ หยุดลงโทษ ตัชนียกรรม ก็ต้องมีการแจ้งต่อสงฆ์ทราบและก็ถามความเห็นคณะสงฆ์ว่ามีใครคัดค้านไหม ถ้าไม่มีใครคัดค้านก็ถือว่า เป็นอัน เรียบร้อยว่าไม่ต้องลงตัชนียกรรมแก่ภิกษุนั้นอีกต่อไป ก็ประมาณนี้ 3 ทุ่มพอดี ก็ให้เราเห็นตัวอย่างคร่าวๆในกระบวนการ พิจารณา ของสงฆ์ ก่อนทำก็มีการแจ้งให้สงฆ์ทราบว่าจะทำอะไร เสร็จแล้วจะยกเลิกการกระทำนั้นก็ต้องมีการแจ้งให้สงฆ์ทราบเพื่อขอความเห็นจากคณะสงฆ์ ไม่ได้ทำลับหลังแต่ทำต่อหน้า ก็เลยต้องอ่านในบางมุมบางประเด็นให้พวกเราได้ทราบ เพื่อพวกเราจะได้เอาเก็บไปพินิจพิจารณาแล้วก็นำไปใช้ ให้เกิดประโยชน์เพราะนี่คือ หลักการของผู้ที่เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธบัญญัติเอาไว้ หลักการของพระผู้สัพพัญญูบัญญัติเอาไว้ ธรรมะของพระองค์อย่าลืมว่า
เป็นอากาลิโกนั่นหมายความว่าปัจจุบันเมื่อเราเอามาใช้ก็ยัง
เป็นประโยชน์ ไม่ได้เก่าไม่ได้ล้าสมัยแต่ประการใด เรื่องวินัยก็จบลงที่ ตัชชนียกรรม ดังนั้นฆราวาส ถ้าใคร มีกลุ่มของตัวเองมี คณะของตัวเอง ก็ต้องเอาหลักการในส่วนของวินัยของพระผู้มีพระภาคเอาไปใช้ นั่นหมายความว่าเวลาเราจะทำอะไรก็อย่า ทำมุบมุบมิบมิบทำลับหลังหรือรู้อยู่คนเดียว นะ ถ้า มีสมาชิก มีทีมงานก็ต้องแจ้งให้สมาชิกต้องแจ้งให้ทีมงานทราบ อย่าไปทำลับหลังอย่าทำเป็น แค่บางส่วน นะก็ต้องทำทั้งหมด ถึงจะได้ชื่อว่าเราเป็นผู้ปฏิบัติตามธรรมตามวินัยอย่างแท้จริง ไม่งั้นจะกลายเป็นว่าเราบอกว่าเราปฏิบัติตามธรรมตามวินัย แต่เวลามีเรื่องอะไรเกิดขึ้น เราไม่แจ้งให้หมู่คณะทราบเลยเราไม่แจ้งให้คณะกรรมการทีมงานเราทราบเลย รู้อยู่แค่กลุ่มเล็กๆบางส่วนเท่านั้น ซึ่งถ้าในมุมของวินัยแล้วเนี่ยนี่คือการกระทำที่ไม่เป็นธรรมไม่เป็นวินัย เพราะทำ โดยการ ใช้คนจำนวนหนึ่งไม่ใช่ทั้งหมด อย่างในเรื่องข้อปฏิบัติของสงฆ์จะเห็นเลยว่า พระผู้มีพระภาคให้ประชุมผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง และก็แจ้งให้ทราบหรือขอความเห็น ของทั้งหมด เมื่อพวกเรารู้อย่างนี้แล้วนะใครมีกลุ่มมีก้อน อะไรก็ตามก็ต้อง พยายามเอาหลักการไปใช้ ไม่งั้นเราก็จะได้แค่ ชื่อเฉยๆว่าเราปฏิบัติตามธรรมตามวินัยแต่การปฏิบัติจริงๆของเรามันไม่ใช่ เพราะเราไม่ได้เอาธรรมะไม่ได้เอาวินัยมา ถือประพฤติปฏิบัติอย่าง จริงจัง และก็ถูกต้อง ก็เพิ่มเติมนะประเด็นให้กับพวกเราได้ ทราบประมาณนี้